อู้ ทีมงานนี่ช่างเขียวพาทีมงานลงชั้นล่างแล้วครับ ชั้น 2 นี่ ประเดิมเที่ยวแรกครับ มาดูกันว่าจะรอดไหมนี่ เกียร์ 5 เด้อ เกียร์ 5 เกียร์ 5 อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ อันนี้ก็ลงชั้นล่างแล้วครับ ประเดิมเที่ยวแรกโดยพี่เหนียว เครื่องเท่าไหร่นะ 175 ผมว่าไม่ได้หรอ อันนี้ชั้นล่างนี่ดินมันแข็งอยู่นะครับ ไม่มีปัญหา
ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ เสียบ่
บอ เอาย่ำทางก่อน ย่ำทางก่อน รอดไม่รอดแล้ว ย่ำทาง ย่ำทาง ได้อยู่ ได้อยู่ ย่ำทางก่อนครับ ย่ำทางก่อนนะพี่น้องนะ นี่ครับ สเต็ป ถ้าทางใหม่ก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ย่ำทางก่อนแล้วค่อยขึ้นนะ เรามาดูกันว่าแต่ละคันนี่คันไหนขึ้นไม่รอด
ไก่ย่างครับผม
ไก่ย่างอะ
ไก่ย่างเลยไม่ได้กินกับเขาหรอก กับฟันไม่ขาวมาคนละขวด โอ้ 10 บาทยากนะ
การพนันมันไม่ดี การพนันมันเป็นสิ่งไม่ดี เต็มแล้วครับ มา รอดไม่รอดนะ เหยียบ เหยียบ รอดไหม ว้าว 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 แก้ว แก้ว โอ้โห เกือบไม่รอดนะพี่น้องนะ โอ้โห ไป คันต่อไปครับ ดั้มกรีน รถขายไก่ย่างครับ มันจะขึ้นรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะรอดไม่รอด เราดูให้ครบสี่คันเลยนะพี่น้องนะ นี่ ลงชั้นล่างเป็นเที่ยวแรกนะพี่น้อง ด้วยพี่เหนียวนะ แหม ลั่นเลย มาดูเสี่ยกอครับ ไป ถอยลงไป ถอยลงไป ลูกเพะ เอามาดูหกล้อดัมกรีนครับว่าจะขึ้นไหวหรือไม่ไหว นี่เป็นห่วงอยู่คันเดียวครับลูกขายไก่ย่างนะ ดินข้างล่างนี่ก็เป็นดินแข็งแล้วครับผม มาเดี๋ยวเรามารอรุ่นตอนขึ้นกันครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับมาลุ้นด้วยกันครับว่าดัมกรีนนี่จะขึ้นบ่อไหวไหม ฉายาเขานี่ก็รถขายไก่ย่างครับควันขาวนะตำรวจไปตรวจควันดำนี่ไม่เจอนะครับ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้จะได้บรรเลาควาย ใกล้จะได้เห็นแล้ว ฮะ เพียกว่าไม่ไหววะ ฮะ พลังม้าขาวครับเฮ้ยพลัง ควันขาวนะพี่น้อง175ขึ้นไปกี้ยังแปลดเลย ดูเครื่อง195หรือเปล่าคันนี้ มาแล้วพี่น้อง โอ้ควันนะ เฮ้อ โอ้ตั้งลำตั้งลำ ตั้งลำเหรอ เหยียบโอ้ ว้า โว้ควัน รถขายไก่ย่างครับขายไก่ย่าง อู้มาเลยครับ โอ้ ว้า โอ้
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่ต้องดิ้นเด้อ
โอ้
ไฟไหม้รถแล้ว
สุดยอด สุดยอด โอ้โห
มันบ่มาแบบดินนี่เลย มันบ่เปียกขึ้นมานะ เพราะมาก่อนนี่มันจะแห้งนะ
โอ้ ดำกรีน รถไฟไหม้
ฮะ
ปิดแอร์ใส่จำปอกเลย อ๋อ ไม่ไหวหนอ เออ หายใจแทบไม่ออก ทีเด็ด ทีเด็ดพี่น้อง เอา ควันดำออกแล้ว เอา ไป เอา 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 ไป เอา ขาดใจ ไป ไป โอ้โห สุดยอดเลย หายใจแทบไม่ออกอะเมื่อกี้ โอ้โห
อันนี้ก็มันเป็นเกี่ยวแล้ว มันก็จ้อย มันก็ได้เครื่องนี่จ้อย
เออ สองรอบเลย
เออ นี่ขนาดเดียวสองเลยนี่
ย่ำ ย่ำ ย่ำ
พี่ส่งไป
มาแล้วเถ้าแก่ มาอย่างไวเลย
พี่ส่งไป
โอ้โห
เกมแบบเนี้ยเยอะเลย
ไป เดี๋ยวให้แมคโครทำทางกันครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ